สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตามและฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมภาคเหนือจังหวัดแพร่ ภาคอีสานจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี ตราดค่ะ ภาคใต้ก็ชายฝั่งอันดามัน และฝนในวันนี้นะคะยังมีต่อเนื่องค่ะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาค ฝนหนักก็เน้นในช่วงบ่ายค่ำ ก็มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามประกอบกับลมมรสุมกำลังปานกลางค่ะ ก็ขอให้ระวังน้ำรอระบายตามเมืองต่างๆ และน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ ในภาคเหนือและภาคอีสาน และในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ สิงหาคมฝนจะลดลงและจะเพิ่มขึ้นนะคะ หลังวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ส่งผลให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ในภาคเหนือวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ และที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในวันนี้และวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ในวันที่ เจ็ด และวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย